มาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะ ถามว่า Civic สามารถเอากระจกลงโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี แอล รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถออกรถศูนย์บาทได้ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ มาเรามาลองพร้อมกันเลย เดี๋ยวฟองกดล็อกรถก่อน ล็อกยังอ้าวแล้วลองกดปุ่มค้างไว้นะ เงียบ นิ่งกริบ มันไม่ได้อ่ะ คันเนี้ย Civic ไม่ได้นะ แต่มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ได้เดินตามฟองมา Civic ทำให้ผมดูแย่หลายรอบมากมาเดินตามมา นี่เลยน้องของเรานะคะ คันนี้เป็น Honda Accord ค่ะ มาดูคันนี้กัน คันนี้ก็เป็นของ Honda เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Honda Accord นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดสี่ มีซันรูฟให้ด้วยนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน ลองลองดู Accord นะทำ